หาดชะอำยามค่ำคืน จริงๆเราไม่ต้องเดินไปไกลก็ได้นะ ไม่ต่างกันหรอก คือแต่เราเดินเห็นช่วงไหม เราต้องเดินผ่านตรงนี้แล้วก็โน้น
เดี๋ยวจุดทอยตรงนี้
มี tourist มาเพียบ ไหน เออไม่ไปแล้ว
ถ้าเป็นผมนะอันหนึ่งผมก็ไป คือว่า ไปแม่งแบบมันไส้เลยนะไปอะไปไม่ได้ก็ช่างเขาไป
นู่น นู่นเลยนะ ไปเดินดูไปดู มีร้าน massage มี house hostel ก็น่าจะเป็นห้องพัก
ไป โอเค
ฮะ เอาสิเดี๋ยว
แบบสวัสดี
เดี๋ยวสามารถ อัดจากไอ้นะไอ้ snap ไอ้ short ไหนนะ CapCut พ่อซื้อ CapCut เต็ม
เดินเดินเดิน
มะขามบิลล่า ต้นสนนะเนี่ย ต้นเบลอเลย
ไม่ซื้อพัตเตอร์มาให้หนูพัตเตอร์คิตตี้อ่ะ อยู่ไหนแล้วรัก ถุงนั่นอ่ะ
ก็คงอยู่ในถุงเซเว่นมานี่ มานี่มานี่
ตาคิตตี้ คิตตี้แล้วก็ซื้อยาหม่องให้หนูด้วย
อ่านว่าไงฮะรวมหมากคำเหรอท่านอ่านว่าไงท่าน รวมหมากคำ ปะ
เดี๋ยวแม่จะเฉลย เดี๋ยวแม่จะเฉลย
น่ากินเนาะ
ใช่ มะขาม
บรรยากาศดีม บาร์ลับบาร์ลับ อันนี้ เซเว่นที่หนึ่งเซเว่นที่สองเนี่ย นี่เซเว่นที่สอง เข้าข้างตัวเองแล้วเนี่ย <laughs> ตอนเย็นก็จะมีวินมอเตอร์ไซค์นะครับ มีมาล่าด้วยโอ้ไม่ธรรมดา ชามสตรีทฟู้ด ไปเลยไปเลยเป็นนางแบบให้ นางแบบผม
เดินมีเงินสดปะ
จะเดินไปถึงไหนเนี่ย สุดหาดเหรอสุดถึงปูเหรอ ฝั่งนี้ก็เป็นโรงแรมเซเว่นนี่เซเว่นที่สองแล้วนะ ระหว่างทางนี่มี ร้านขาย หมึกที่ชะอำนี่บอกเลยคุณภาพดีมากครับ หมึกที่จะต้องปิ้งนี่ฮะ คุณภาพดีมาก ฮะ
ไปเอา
อะไร
ไปกินโรตี
โรตีตรงไหน
เอาเนี่ย
ไปเลย
เราเพิ่งผ่านโรตีมา
ก็ใช่ไงร้านนั้น
อ่ะตั้นไปเราสองคนไปพาไปผับ Beach Front นี่แหละพอแล้วมันก็ไม่ต่างกันแล้วเราไปร้านแรกๆที่เรามาดีกว่าต้นหาดเราอ่ะ
เออ แล้วแรกๆที่เรามาก็มีโรตี
เออ
ใส่ไก่ใส่กล้วยใส่ชีสไอ้นั่นมีชีสนี่ใส่ไก่ใส่กล้วย ไอ้นั่นมีชีส
อันนี้เอเชีย ชะอำ
กรอบวันลูก
อ๋อ ใครอยากได้พลังก็พลังใบ
ประกอบ
<laughs> มีพลังใบ
แบบธรรมดา
เนยน้ำตาลนุ่มหนึ่งกรอบหนึ่งค่ะ
พอแล้ว